แพทพัสสนวัย 48 ปีไขข้อสงสัยทำไมพูดไม่ชัด หายจากจอ 10 ปีอดีตพระเอกดัง เปิดอาชีพใหม่ แพทพัสสนวัย 48 ปีไขข้อสงสัยทำไมพูดไม่ชัด หลังจากหายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานนับ 10 ปีสำหรับอดีตพระเอกหนุ่ม แพทพัสสนล่าสุดเจ้าตัวไกลมาในหน้าจอทีวีอีกครั้ง ในบทบาทของชายรักชายงานนี้ แพทพัสสนจะมาเผยเหตุผลว่าทำไมถึงยอมเล่นบทนี้พร้อมเล่าความรักสุดพังในอดีตเห็นแบบนี้ ถูกนอกใจมานับครั้งไม่ถ้วนหนักสุดเจอแฟนสาวอยู่กับผู้ชายในคอนโดต่อหน้าต่อตาถึง2 ครั้งแต่ปัจจุบันความรักแฮปปี้อยู่กับสาวนอกวงการ ที่อายุห่างกันถึง 15 ปีอยู่ดีๆหายไปเลยหายไปไหน แพท ไม่หายไปไหนครับยังอยู่ประเทศไทยหมายถึงหน้าจอ แพท คือตอนที่หายไปยังมีละครอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้เป็นพระเอกกลายเป็นบ้างเป็นพ่อบ้าง ถ้าไม่ได้ตั้งใจดูละครเรื่องนั้นก็อาจจะไม่ได้เห็น 2 คือพอเริ่มห่างหายจากการเป็นพระเอกใช่ไหมครับผมก็เริ่มทำงานประจำด้วยถ้างั้นตอนนั้นเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้เป็นพระเอกแล้วเราไปทำงานประจำดี กว่าแพทจริงๆมันมั่นคงกว่าถ้าเราสามารถบริหารเวลาได้เราก็สามารถทำหลายอย่างได้ นอกจากถ่ายละครงานหลักๆทำอะไร แพทผมเป็นฝ่ายการตลาดของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการตลาดหรือชอบทางด้านนี้อยู่แล้วแพทผมโตและเรียน มหาวิทยาลัยที่อเมริกาแล้วจบด้านการตลาดแล้วผมมีโอกาสได้รู้จักครอบครัวจิราธิวัฒน์และขอไปฝึกงานน่าจะประมาณ 30 ปีที่แล้ว แล้วพอถึงช่วงที่ผมคิดว่าควรจะลองทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่แค่ละครก็เลยติดต่อเข้าไปในวงการยังมีผลงานอะไรให้ได้ติดตามไหม แพทยังมีนะครับเพิ่งจบไปของแกรมมี่เป็นซีรีส์วายแล้วตอนนี้มีหนังของอเมริกาที่มาถ่ายเมืองไทยโชคดีมากเขาบอกว่าต้องการคนไทย ที่พูดภาษาอังกฤษชัดอะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจจากพระเอกมาเป็นชายรักชายแพทไม่เห็นเป็นไรมันเป็นการแสดง คือ แสดงให้คนเขาเชื่อว่าเราเป็นรู้สึกว่าโอเคประสบความสำเร็จในบทเรื่องนั้นแฟนปัจจุบันคบมาหลายปีแล้วกับรุ่นน้องที่ห่างกัน 15 ปี แพทเขาเป็นคนดีเป็นคนเรียบร้อยตั้งใจทำงานไม่ติดรู้แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการแพทไม่ได้อยู่ในวงการครับคบมา 5 ปี อายุห่าง 15 ปีสำหรับที่มีปัญหาอะไรไหมแพท ไม่มีเพราะเขาทำตัวแบบผู้ใหญ่เขาเข้าใจเราง่ายเวลาเรามีปัญหากันแค่พูดไม่ชัดเขาก็หายแล้ว